สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาปั้นนะครับตัวบราวไกลทองนะครับขึ้นเป็น เก้า ดาวเวล หนึ่งร้อยหกสิบ กัน ก็เนื่องด้วยนะครับที่ผมนะครับในเดือนนี้นะครับเกลือเป็นอย่างมากเลยนะครับ ไอ ดี หลักผมนะครับก็ได้ทุ่มนะครับตั๋วกาชาเนี่ยจำนวนหนึ่งนะเรียกได้ว่าเยอะนะครับก็ สองร้อย เกือบ สามร้อย ใบแหละเปิดหาบราวยมทูตนะครับแต่ก็ไม่ออกนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็ค่อยๆหาไป ในเมื่อนะครับเราเปิดตัวใหม่ไม่ได้นะครับผมก็เลยจะมาปั้นตัวเก่าๆนะครับก็เลยคิดว่าผมลองนะครับเปิดไปในคลังดูนะครับก็เจอเนี่ยบาวไกลทองเนี่ยเฮ้ยผมมีเออเปิดได้น่าจะช่วงประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วเปิดได้มาแต่เก็บไว้ยังไม่ได้ปั้นนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาปั้นนะครับบาวไกลทองเนี่ยเป็น Hyper Max บวกเก้าดาวนะฮะแล้วมาลุ้นความสามารถกันด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะหาความสามารถอันนี้นะครับอยากได้มากเลยนะครับเอามาจัดการนะฮะเออธาตุแสงนะฮะเออเอามาจัดการธาตุแสงนะพวกอดูบิสมายากลอะไรพวกนี้นะครับไปนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มปั้นกันนะฮะ ไอ ดี หลักผมอ่ะโอเคนะครับ ไอ ดี หลักผมนะครับเนื่องด้วยนะครับที่ผมนะครับเก็บกบเนี่ยเอาไว้เยอะมากนะฮะสามสิบสี่ตัวแล้วเออสามสิบสี่ตัวนี่เกือบปั้นได้สองตัวนะสี่สิบนี่ปั้นได้สองตัวก็ถือว่าเก็บได้ตัวกว่าๆแล้วโดยที่ผมเนี่ยเปิดไม่ได้ตัว Ranger เดือนนี้ผมมาเก็บกบไว้ให้เดือนนี้แล้วแต่เปิดไม่ออกจริงๆนะฮะผมก็เลยอ่ะมาปั้นตัวเก่ากันอย่างที่อย่างไกลทองเนี่ยยังเป็น Ranger ที่ใช้ดีนะครับด้วยความนะครับที่ลีกเนี่ย พี วี พี เนี่ยมันกลับมาไกลระดับหนึ่งแล้วนะครับอย่างบาวไกลทองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่น่าสนใจสำหรับใครที่มีติดค้างไว้เนี่ยหยิบมาปั้นได้เหมือนกันอย่าง ไอ ดี ผมเนี่ยอ่ะมีมีทั้ง buff วิ่งเนาะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับเพิ่มแม่นยำทักษะตี skill แม่นขึ้นนะฮะแล้วก็จะมีพวกอ่าเพิ่มอัตราใช้ skill อีกนะครับก็ Ranger ตัวนี้ถือว่าเป็น buff ดีด้วยแล้วก็ skill สองก็คือ damage กระเด็นป่วนอ่าเดี๋ยวเราไปลองดูกันผมก็ได้เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคลิปนี้เรามาขึ้นกันวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะทุกอย่างคูณสองเวล up คูณสองหมดนะฮะอ่ะผมก็เตรียมวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องวัตถุดิบนะเผื่อมีคนสงสัยว่าเอ้ยวัตถุดิบเนี่ยทำไมเราถึงหาไม่ได้อ่ะทำไมมันถึงไม่ขึ้นนะครับก็คือวัตถุดิบเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างนะหนึ่งคือเราไปล็อก stage หนึ่งคือเราไปล็อกนะครับวัตถุดิบนะครับก็คือตัวจุติเนี่ยถ้าเราไปล็อกตัวจุติปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ขึ้นให้เรา up แบบเนี้ยเห็นไหมมันจะขึ้นแค่ห้าทับหกนะครับอ่ามันจะขึ้นห้าทับหกเพราะว่า ผมเนี่ยไปล็อก Ranger ไว้นะฮะนี่เนี่ยไอตัวเนี้ยผมไปล็อกไว้มันเลยไม่ขึ้นนะครับเนี่ยถ้าเราปลดปุ๊บแล้วกลับไปใหม่นะครับมันก็จะ up ขึ้นได้แบบเดิมเนี่ยเห็นไหมมันจะ up ขึ้นได้แบบเดิมส่วนอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างเลยที่หาอ่าที่ไม่สามารถ up ได้นะครับก็คือเราเอาจุติเนี่ยนะครับไปไว้ในทีมต่างๆนะฮะอย่างเช่นเนี่ยผมกดมาที่ทีมอ่ากดมาที่ทีมนะเนี่ย อ่าเนี่ยกดมาที่ทีมนะฮะอ่ะกดมาที่ทีมนะครับแล้วผมเนี่ยเอาตัวจุติเนี่ยใส่ไว้แบบนี้นะครับก็คือมันคือขึ้นคำว่าใช้งานอ่าพอจุติมันขึ้นคำว่าใช้งานอยู่สิ่งที่มันเกิดก็คือมันจะอัพไม่ได้เห็นไหม เนี่ยเห็นปะมันจะห้าทับหกเหมือนเดิมถ้าอยากจะอัพได้นะครับเราจะต้องเนี่ยให้ไอ้ตรงเนี่ยมันไม่มีขึ้นอะไรเลยนะฮะนี่นะสังเกตง่ายๆนะครับ อ่ะเนี่ยเห็นป่ะว่ามันขึ้นคำว่าใช้งานอยู่ตัวจุติที่เราเก็บครบเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยกดมาเลยนะครับเนี่ยฟิลเตอร์จุตินะครับแล้วก็มาดูว่าเอ้ยถ้ามันขึ้นใช้งานเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับต้องให้มันแบบไม่ขึ้นใช้งานนะฮะแบบเนี้ยมันถึงจะเอามาอัพได้นะครับประมาณนั้นนะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาเรามาปั้นกันเลยนะครับผมได้เตรียมเกียร์ระดับหนึ่งไว้ให้ตัวนี้แล้วเดี๋ยวไปลองเล่นใน พี วี พี กันว่าเฮ้ยบาวไกลทองเนี่ยเฮ้ยยังเล่นได้ดีอยู่หรือเปล่านะฮะมาเดี๋ยวไปลุยกันขึ้นมาแล้วครับผมมาครับโอ้โหก็ Ranger ตัวนี้นะครับความสามารถ hyper ดีอยู่แล้วนะครับก็คือร่างโคลนนะอ่ามีโอกาสปล่อยมาเป็นสองตัวนะครับเดี๋ยวไปยัดกบกันด้วยนะครับ ไป กบม่วงยี่สิบตัว กบม่วงยี่สิบตัวนะครับผม ห้าตัวครับ อ่า กด Ranger เดียวกันนี่ผมมีกบม่วงที่มันเป็นสายว่องไวนะครับใส่ไปเลยนะครับจะได้ ไม่ต้องมาเสีย ruby ในการเปลี่ยนกบสายที่หลังเนาะสายกบที่หลังนะครับไปครับปึ๊บปึ๊บ อ่า บวกยี่สิบนะฮะอีกอีกห้าตัวนะครับก็จะ max ละ อ่ะประมาณยี่สิบห้าครับ นี่ ปึ๊บอ่า ขาดอีกห้าตัวพอดีอัพไป โอเคอ่ะเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาลุ้นความสามารถเก้าดาวกันด้วยนะว่าจะได้เป็นอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเอาพวกลีโอนาร์ดใส่ไปก่อนนะฮะลีโอนาร์ดอ่าลีโอนาร์ด โอ้โหลีโอนาร์ดเก้าดาวมาจากไหนเยอะแยะ <laughs> เอาแปดดาวใส่ไปก่อนแล้วก็เก้าดาวใส่ไปหนึ่งตัวครับอ่าโอเค max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะ ปั้น hyper max ไม่พอนะเดี๋ยวขึ้นเป็นเก้าดาวกันเลยนะฮะเดี๋ยวขึ้นเป็นเก้าดาวเลยเพราะว่าผมเตรียมวัตถุดิบพวกน้ำยาอะไรไปพร้อมลูกแก้วก็พร้อมแล้วเดี๋ยวมาลุ้นความสามารถเก้าดาวกันนะครับส่วนใครนะครับที่ขาดพวกวัตถุดิบเนี่ยเก้าดาวแบบนี้นะอ่ะใครนะครับที่ขาดวัตถุดิบนะครับในการทำเป็นเก้าดาวนะ Ranger ทำเป็นเก้าดาวเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่ยี่สิบนะครับจะเป็นอา stage ห้องสมุดเนี่ยนะครับแบบเนี้ยมาทั้งหมดหนึ่งอาทิตย์นี่เลยห้องสมุดเนี่ยลึกลับเนี่ยมาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดวันนะฮะอ่ะมาด้วยกันหนึ่งอาทิตย์แหละนะครับประมาณนั้น มาไปฟาร์มกันนะครับอย่าลืมไปฟาร์มกันนะครับเผื่อใครขาดวัตถุดิบเผื่อใครนะครับขาดวัตถุดิบนะครับในการทำเก้าดาวนะฮะอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับแจกกบเก้าดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะตาราง login กบเก้าดาวมาแล้วนะครับก็เอาไปใช้ให้ถูกตัวเนาะปั้น max เป็นตัวตัวไปนะครับไปเดี๋ยวมาขึ้นเก้าดาวกันเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าได้อะไรไกลทองขอเป็น ความสามารถเจาะแสงเมื่อกี้นะไปครับลุยออกเป็นอะไร มา โอ้โห Last Attack อ่ะ คือ Last Attack ถามว่าดีไหมมันก็ได้นะครับ แต่ Ranger มันไกลอ่ะ คือถ้า Ranger ไกลส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตายอยู่แล้ว ความสามารถนี้ก็จะไม่ค่อยดีอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวรีความสามารถหากันดีกว่านะครับ เป็นเจาะเกราะแสงนั่นเองนะฮะ อยากได้อันนี้นะ ผมขอจิ้มอันนี้เลยนะฮะ กดรีไปหนึ่งครั้ง หวังว่าจะออกมานะ ออกไหมอ่ะ กดดีไหม ไปครับ โอ้โห ฟื้นฟูแร่ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ยังเป็นความสามารถที่ผมยังไม่ค่อยโอเคอ่ะนะ อ่ะ ถ้าได้เป็นอันนี้ก็ได้อยู่ แต่ผมอยากได้อันนี้ที่สุดนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปใส่เกียร์กันนิดนึงนะฮะ อ่า โอเคนะครับ ผมก็ได้เตรียมเกียร์นะครับ ให้ Ranger ตัวไกลทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปลองใน พี วี พี กันนะครับ ว่า เฮ้ย ไกลทองเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แร่ก็ใช้ไม่เยอะนะครับ เออ ใช้ไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับ แร่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ใครมีติดทีมเนี่ย เอามาเล่นได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ยัดกบอัพเวลไปก่อนนะครับ อันดับแรก อ่า กบเก้าดาวผมได้มาเยอะนะครับ ก็อัพเวลไปนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ อันนี้นะครับ Ranger ตัวนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าจะปั้นเป็นเก้าดาว max นะฮะ เพราะว่าในเกมเล่นเองผมว่าช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้เยอะ ในแบบระยะไกลด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ช่วยได้เยอะครับ อ่ะ มากบผมน่าจะหมดแล้ว โอ้ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบเลยอ่ะ ใช้วัตถุดิบเยอะมาก เอาตัวอะไรดีจุติ <laughs> จุติไปครับ จุติไปเรียบร้อยครับ หนึ่งร้อยหกสิบแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับ ว่าเฮ้ยไกลทองเนี่ยเป็นยังไงใช้งานเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ เสียดายความสามารถเก้าดาวยังไม่สุดนะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอจัดทีมไปก่อนนะ อ่า จัดทีมไปลุยครับผม จัดทีมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นใน พี วี พี กันนะครับ ว่าเฮ้ยไกลทองเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะ เออ ไปไต่ลีกกันนะครับ เนื่องด้วยที่แบบเกลือจัดๆเลยนะครับ แบบเปิดไม่ได้ คือผมอยากได้มากนะ ไอ้บาวตัวใหม่อ่ะ คือมันเก่งอ่ะ คือแบบมัน มันอาจจะไม่ใช่ตัวแบกอ่ะ แต่คือแบบถ้ามันเล่นแบบ กับทีมโดยรวมอ่ะ มันเป็นตัวที่ดีครับ เอาไปคอยแบบสนับสนุนทีมอะไรเงี้ย ผมรีอ่ะ ในลีกบนๆอ่ะ เจอเกือบทุกทีมอ่ะ บาวยมทูตอ่ะ <laughs> คือเจอเกือบทุกทีมจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองทีมหนักๆเลยไหม เอาทีมนี้ดูนะครับ มายากลเก้าดาว max นะฮะ เออ มายากลเก้าดาว max อดูบิทเก้าดาว max นะครับ เดี๋ยวดูว่าไกลทองเราจะพอจัดการเขาได้บ้างหรือเปล่านะครับ ไป ลุยครับ คือปั้นมาก็อยากให้มันมาช่วยทีมเนาะ เนี่ยแหละนะครับ ถ้าเราเปิดไม่ได้ตัวใหม่ๆ ก็ต้องปั้นตัวเก่าๆแบบนี้แหละฮะ มีตัวไหนก็หยิบเอามาปั้นเนาะ ตามที่เรามีนะครับ แต่ถ้า Ranger ตัวเก่าๆนั้นเนี่ยมันไม่เก่งจริงๆก็ไม่ต้องปั้นนะฮะ เก็บกบนะฮะ อ่า เก็บกบ เก็บไว้ตัวหน้าๆดีกว่านะครับ จะคุ้มกว่านะครับ อย่างไกลทองเนี่ยผมยังมองว่าเป็นอีกหนึ่ง Ranger ที่แบบ เฮ้ย ถ้ามีเนี่ยเอามาปั้นเล่นได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น Ranger ระยะไกลนะครับ ถ้าเกิดว่าสร้างกองทัพได้เนี่ยป่วนดีแน่นอน โอ้โห แต่ไม่ไหวว่ะ อันนี้คือตึงเกิน อ่ะคือลีกระดับเนี่ยมันตึงเนาะตึงจริงๆนะฮะก็ต้องแบบ ต้องปั้น Ranger มาช่วยอะนะครับปั้นมาให้มันช่วยนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับถึงอาจจะไม่ใช่ตัวแบกมากๆเนาะอ่ะลุยครับ เนี่ยบราวยมทูตเนี่ยเจอเต็มไปหมดเลย <laughs> เออเสียดายที่เราเนี่ยเปิดไม่ได้นะครับตัวเองเนี่ยเปิดไม่ได้เสียดายนะครับถ้าเปิดได้ก็จะปั้นมาเล่นเลยครับ เสียดายเหมือนกันนะครับที่เปิดไม่ได้เอาไป นี่ครับไกลทองนะอ่า อาจจะปล่อยตัว Ranger อาจจะปล่อย Ranger ช้านิดนึงนะเพราะว่าแบบ ผมทำแค่เวลหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ เสียดายที่ความสามารถเก้าดาวยังไม่ใช่ที่ผมต้องการนะถ้าเป็นที่ผมต้องการนะ เออดีกว่านี้ดีกว่านี้นะครับ ไปครับนี่ฮะอ่ะจะเริ่มสร้างกองทัพได้แล้วนะครับไกลทองนะก็จะเริ่มเนี่ยโยน damage ศัตรูกระเด็นนะเห็นไหมว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดนเราเนี่ยกระเด็นบ่อยๆนะเนี่ยมาจากไกลทองนะเห็นไหมเออยืนโคตรไกลเลยนะฮะแล้วก็คอยสร้าง damage กระเด็นแบบนี้นะนี่แหละนะครับก็ปั้นกันมาได้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Ranger ที่ดีนะช่วยช่วยได้เยอะครับช่วยได้เยอะเลยทำให้ทีมเราเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับในเกมเล่นเองนะส่วนเกมป้องกันก็ต้องหวังพึ่ง bot นะครับถ้า bot ช่วงไหน bot โหดเนี่ยไกลทองถือว่าดีนะอ่าเป็นตัว damage ป่วนกระเด็นนะครับอันนี้มีแต่หนักๆอ่ะ อันนี้ก็หนักอีกละ <laughs> มีแต่ทีมหนักๆอ่ะทีมนี้ละกันไปลุยนะครับ อ่าไกลทองเรา ปลั่นมาใช้งานนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวมาดูหน่อยนะครับไป น้ำแข็งไฟไปก่อนครับเอาความได้เปรียบก่อนตอนนี้คือช่วงนี้ไม่รู้ว่าใครคิดแบบผมหรือเปล่าครับบอทโหดมากคือโหดแบบโหดจริงอ่ะโหดแบบโหดจริงๆนะฮะอาจจะเล่นเกมเล่นเองเนี่ยลำบากเออแล้วบวกกับแฝง Ranger หายไปอีกอ่ะเล่นลำบากกว่าเดิมเยอะแต่ต้องปรับตัวนะเออผมก็ยอมนะผมยอมปรับตัวเพราะว่าเกมมันจะได้สนุกขึ้นนะครับต้องยอมรับตรงนี้เขากำลังปรับอยู่ถ้าแบบมันคงที่เมื่อไหร่เนี่ยผมว่าเกมเนี่ยสนุกแน่นอนนะฮะอ่ะอันนี้อาจจะเหนื่อยนะครับไต่ลีกยากหน่อยนะครับแต่ก็มันก็มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับเกมป้องกันก็จะดีขึ้นนะฮะโอ้โห โดนตัวบินตีป้อมอีก <laughs> เรียบร้อยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับบาวไกลทองนะก็มาเล่นให้ดูนะครับจริงๆแล้วผมมารีวิวไปแล้วนะครับสามารถไปดูคลิปรีวิวได้เลยนะครับแต่ ไอ ดี หลักเนี่ยผมมาทำเพราะว่า ไอ ดี ผมยังเปิดไม่ได้จริงๆนะฮะสำหรับบาวยมทูตก็ไม่เป็นไรนะครับมี ไอ ดี อื่นๆอยู่เดี๋ยวผมไปเล่นใน ไอ ดี อื่นๆเอานะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ไอ ดี หลักก็มาปั้นไกลทองขึ้นมาเสริมทีมอีกหนึ่งตัวนะครับให้มันโหดมากขึ้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ